นะคะ จะเป็นผักชีพันธุ์ใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นพันธุ์ใหญ่เนาะ เอาอ๋อต้นนี้ก็มีร่องรอยการเก็บไปกินแล้ว แล้วก็เขาแทงยอดขึ้นมาใหม่นะคะ ถ้าเป็นหอมแบ่งจากเมล็ดก็เดาได้เลยค่ะว่า ลักษณะของเขาคือ เขาจะต้องโตสูงใหญ่แล้วก็ต้องมีดอกใช่ไหมคะ แต่พอเรามาหว่านต้นหอมนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ก็แบ่งไปปลูกเยอะแล้วนะคะ พอเรามาหว่านต้นหอมแล้ว ผักชีมาขึ้นทีหลังเนาะแต่ว่าใหญ่กว่านะคะใหญ่แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องหญ้าเนาะหน้าฝน ขนาดหน้าแล้งเรานี่ก็ยัง <laughs> มีหญ้าอีกนะอันนี้คือผักเสี้ยนนะคะ เดี๋ยวพืชชนิดไหนก็ตามเนาะถ้ามีหญ้ามาขึ้นก็คือพืชชนิดนั้นก็ไม่งามนะคะค่ะได้ประมาณ 4 วันนะคะ4-5 วันนะคะนี่ลักษณะน้องท่านไหนที่สนใจพันธุ์หอมนะคะ ตอนนี้พันธุ์หอมของเรามีสายพันธุ์ที่มีดอกนะคะ ต้นใหญ่ๆสวยๆนะคะ นี่ แม่หมูฟาร์มสุขสวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมูพามาชมต้นหอมที่แม่หมูได้มาจากการหว่านเมล็ดเนาะจะเป็นต้นหอม สายพันธุ์อะไรเนาะเป็นหอมแบ่งนะคะ หอมแบ่งจากเมล็ดเนาะจะพูดว่าสายพันธุ์อะไรดีเนาะจำชื่อไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นสั่งมาจากน่าจะเป็นประเทศจีนนะคะอันนี้ก็อยากจะบอกว่าต้นผักชีนะคะ จะเป็นผักชีพันธุ์ใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นพันธุ์ใหญ่เนาะเอาอ๋อต้นนี้ก็มีร่องรอยการเก็บไปกินแล้ว แล้วก็เขาแทงยอดขึ้นมาใหม่นะคะ จะได้ต้องเก็บออกอีกแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวจะเก็บเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้เขาก็จะเป็นดอกแล้วเขาก็จะหยุดการแตะต้นแตะกอให้เรากินนะคะ เราถ้ามาเห็นก็คือเก็บเลยนะคะนี่กรอบอร่อยหอมนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าแปลงที่แม่หมูหว่านเนาะอันนี้ทำไมมาอยู่ตรงนี้ก็คือเมื่อก่อนแม่หมูหว่านผักชีตัวนี้แหละค่ะ แต่เขาไม่ขึ้นสักทีไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรนะคะ ไม่ขึ้นสักที แล้วทีนี้หลังจากนั้นก็มาหว่านเป็นเมล็ดผักหอมต้นหอมนะคะ เป็นหอมแบ่งเนาะจากเมล็ดนะคะ ถ้าเป็นหอมแบ่งจากเมล็ดก็เดาได้เลยค่ะว่าลักษณะของเขาคือ เขาจะต้อง โตสูงใหญ่แล้วก็ต้องมีดอกใช่ไหมคะ ถึงจะมีเมล็ดมาให้เราปลูกนะคะ แต่สำหรับใครที่ปลูกสำหรับมัดรวมกับผักชีแบบนี้เนาะ ก็จะไม่ได้ปล่อยให้ต้นโตได้ขนาดนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็คือไอที่แม่หมูนำมาแบ่งมาปลูกก่อนเพื่อนนะคะ คือจุดที่โตก็โตมากๆเลยนะคะ โตกว่าเพื่อนเนาะ ก็กำลัง ปล่อยไว้นะคะ ปล่อยไว้ดูว่า น้องจะโตได้ขนาดไหนนะคะ แต่อันนี้เป็นร่องรอยเดิม ส่วนอันนี้ก็ขึ้นมาตามทีหลังนะคะ แต่ว่าด้วยความเจริญเติบโตคือไปไวมากๆเลยนะคะ ผักชีสายพันธุ์นี้ใหญ่มากๆเลยนะคะ สงสัยจะ ไม่ใช่พันธุ์ของไทยเรานะคะ ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากแล้วก็โตเร็วนะคะ กอจะใหญ่มากๆถอนกอหนึ่งไปให้พี่ชายนะคะ ก็โอ้โหแบบแกสุดงงเลยนะคะทำไมมันใหญ่อลังการได้ขนาดนี้นะ กอนี้ก็เช่นกันนะคะ ก็มีการถอนต้นหอมเนาะ ความจริงต้นหอมที่แม่หมูหว่านนี่หว่านก่อนที่ผักชีจะเกิดอีกนะคะ ผักชีนี้มันอยู่ที่เดิมของมันเมื่อก่อนมันไม่ยอมขึ้นเนาะแต่พอเรามาหว่านต้นหอมนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ก็แบ่งไปปลูกเยอะแล้วนะคะ พอเรามาหว่านต้นหอมแล้ว ผักชีมาขึ้นทีหลังเนาะแต่ว่าใหญ่กว่านะคะ ใหญ่กว่าโอ้โหดูก้านของใบเขาจะเท่า ผักขึ้นช่ายเลยนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นผักโขมนะคะ ผักโขมก็เด็ดยอดไปกินแล้วเช่นกัน แล้วก็แตกขึ้นมาใหม่เหมือนแบบเป็นต้นใหม่ที่ใหญ่เลยนะคะ ผักโขม ก็กินไม่ทันนะคะ เดี๋ยวจะ ทำการตัดอีกแล้วนะคะ ผักโขม มาเล่าเรื่องผักหอมจากเมล็ดของเราต่อนะคะ แม่หมูสังเกตดูแล้วเขาก็จะมีลักษณะการ แตกกอนะคะ จะเป็นคล้ายๆหอมแบ่งเลยของเราเลยนะคะ ขออนุญาตถอนหญ้าไปด้วยนะคะ ก็ อยู่ในช่วงของการศึกษาดูนะคะว่าเขาจะเป็นยังไงเขาจะ นำไปแบ่งขยายปลูกเหมือน หอมแบ่งเลยของเรานะคะ ก็จะปล่อยไว้อย่างนี้ค่ะ มีจุดที่ แบ่งมาขยายไว้นะคะ แต่ น้องคุณย่าของเราก็เยอะมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะข้อเสียของการ ปลูกลงแปลงดินนะคะ ที่บ้านแม่หมูก็ ก็ยังจัดการไม่ได้เนาะกับปัญหาเรื่องหญ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็น ใส่ปุ๋ยคอกขี้หมูหรือปุ๋ยขี้ควายขี้ไก่ก็ มีหญ้าเนาะก็จะเป็นเพราะหญ้าที่ เขาปลิวมาจากด้านข้างนะคะ มาอยู่เนาะ ก็พยายามทำแปลงนะคะ เดี๋ยวพอช่วงหน้าฝนก็จะไม่ปลูกลงตรงนี้แล้วจะยกขึ้นนะคะ จะนำ อิฐบล็อกเข้ามาใส่แล้วก็นำดินเข้ามาปลูกนะคะ จะไม่ได้ปลูกลงพื้นแบบนี้แล้วเนาะเผื่อว่าช่วงหน้าฝนเขาจะได้รอดทั้งหมดนะคะ สำหรับใครที่ ไม่ได้มี plan ว่าจะทำแปลงจาก บล็อกอิฐปูนอะไร ก็แนะนำให้ยกคูขึ้นนะคะ แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องหญ้าเนาะหน้าฝน ขนาดหน้าแล้งเรานี่ก็ยัง <laughs> มีหญ้าอีกนะอันนี้คือผักเสี้ยนนะคะ เดี๋ยวต้องถอนออกเนาะ เดี๋ยวจะ เด็ดยอดเขาไปทำผักดองนะคะ ยอดที่อ่อนๆนะคะ ตรงไหนเด็ดได้ก็เด็ดไปทำผักดองนะคะ คือถือโอกาส <laughs> มาถอนหญ้าให้หอมของเราด้วยนะคะ เยอะมากรกมากถ้าเผลออีกแป๊บเดียวก็คือ ไม่ได้เลยนะคะ ตรงนี้ จะไม่เห็นต้นหอมของเราเลยนะคะ เอาไปเอามาก็จะตายในที่สุดเนาะ เพราะว่าหญ้าเขาจะแรงกว่า เขาจะแข็งแรงนะคะ คำว่าแรงก็คือแข็งแรงนะคะ ต้นหอมก็จะสู้หญ้าไม่ไหวนะคะ พืชชนิดไหนก็ตามเนาะ ถ้ามีหญ้ามาขึ้นก็คือพืชชนิดนั้นก็ไม่งามนะคะ <laughs> พริกของเราก็ดกมากๆ แล้วก็หญ้าก็รกมากๆเลยนะคะ ตรงนั้น ถัดไปจะเป็นแปลงต้นหอมอิสราเอลนะคะ ก็เพิ่งปลูกได้1 เดือนนะคะ ก็ยังไม่ได้พร้อมแบ่งปันเนาะ ใครที่สนใจต้นหอมอิสราเอลรอก่อนนะคะ อันนี้ก็คือต้นหอมจากเมล็ดค่ะ วันนี้มานำเสนอ ต้นหอมจากเมล็ดที่ดูเหมือนจะใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่ฝั่งนี้ที่อันนี้ไม่ใช่เนาะ ตัดแถวนี้ไปนะคะ แถวนี้ไม่ใช่นะคะ นี่ คือส่วนนี้เนาะ แถวนี้ไปนู่นนะคะ จะเป็นจากเมล็ดที่แม่หมูถอนมา จากแปลงที่หว่านไว้นะคะ ได้ประมาณ 4 วันนะคะ 4-5 วันนะคะ นี่ลักษณะของน้องเนาะก็ ดินก็เหมือนจะแห้งแต่ก็ไม่ได้แห้งนะ ข้างล่างก็ชุ่มอยู่นะคะ วันนี้ก็ยังไม่ได้รดเนาะ ฟ้ามืดครึ้มแล้วก็น้ำโซลาร์เซลล์ก็ยังไม่ไหลนะคะ ก็ไหลนิดๆแต่ว่า แบ่งไปให้พี่สะใภ้ล้าง คอกหมูเล้าหมูอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูอีกตอนนี้ก็ ต้นที่อยู่แปลงแรกเนาะที่แม่หมูทดลองหว่านนะคะ อันนี้คือแปลงแรกที่ทดลองหว่าน ก็มีต้นที่มันหลงเหลืออยู่ในแปลงนะคะ ก็ปล่อยไว้ให้เขาโตนะคะ เราก็มีหน้าที่มาเก็บหญ้านะคะหญ้ารกๆแถวนี้นะคะ รอชมดูนะคะ ว่า ต้นหอมที่เราปลูกจากเมล็ด จะเป็นยังไงจะแตกต้นแตกกอสวยไหมนะคะ ก็ วิธีการเพาะของแม่หมูจะไม่ได้ยุ่งอะไรเลยค่ะเพราะว่าแม่หมูจะทำการ หว่านเลยนะคะ พรวนดินเสร็จเตรียมดินเสร็จก็หว่านเมล็ดแล้วก็ มีก่อนที่จะหว่านก็มีเขี่ยให้เป็นร่องนิดนึงเนาะเขี่ย ให้เป็นร่องนิดนึงแล้วก็นำเมล็ด หว่านลงไปแล้วก็ถมแบบนี้เนาะประมาณนี้นะคะแล้วก็รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นนะคะเหมือนเราพรมให้เมล็ดเขา ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำนะคะ อันนี้ก็รกมาก <laughs> ต้องหาเวลามา ดูแลแล้วนะคะรกจริงๆมีแต่แปลงรกๆเลยค่ะช่วงนี้ ก็ ไม่มีเวลามายืนรดน้ำเนาะเวลาแดดก็แดดจัดนะคะ เวลาที่แดดก็แดดจัดจนไม่อยากจะ มารดน้ำเนาะถ้าจะรดตอนค่ำน้ำก็จะไม่พอเนาะ ก็ปลูกค่อนข้างหลายอย่างนะคะถ้าเราจะมารดเฉพาะช่วงเย็น น้ำแม่หมูก็ขึ้นแค่ถัง 1,000 ลิตรนะคะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู นะคะ ถัง 1,000 ลิตรนะคะมันก็คงไม่พอสำหรับแปลงผักของแม่หมูเนาะ ก็เลยต้องรดช่วงกลางวันที่น้ำ โซลาร์เซลล์ไหลนะคะ ก็รดด้วยระบบสปริงเกอร์แล้วเนาะ ก็เหมือนจะไม่มีเวลานะคะ <laughs> ก็เลยทำการติดสปริงเกอร์นะคะ ก็จะไม่ยืนรดทั้งวันก็คงไม่ไหวนะคะด้วยสภาพอากาศที่ร้อนเราก็ร้อนเนาะ แดดก็แดดจัดแบบแผดเผานะคะก็เลยต้องทำเป็นสปริงเกอร์แทนนะคะ จิบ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 โอ้โหอันนี้ก็ กะว่าจะมาเด็ดยอดออกนะคะเพื่อไม่ให้เป็นดอกเนาะก็ไม่ได้มาอีกแล้วสูงอีกแล้วค่ะ ถ้าสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่สนใจพันธุ์หอมนะคะตอนนี้พันธุ์หอมของเรามี สายพันธุ์ที่มีดอกนะคะ ต้นใหญ่ๆสวยๆนะคะนี่ อันนี้ได้เดือนกว่าเนาะ อาจจะเข้า2 เดือนแล้วนะคะนี่2 เดือนเนาะพูดผิดค่ะ ตอนแรกบอกเดือนกว่าตอนนี้เขาได้2 เดือนแล้วนะคะเดี๋ยว จะพามาดูเนาะ ว่า จากที่ปลูก1ต้นนะคะ1ต้น แล้วก็ไม่ใหญ่ด้วยนะคะ1ต้นที่ไม่ใหญ่นะคะ ผลออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวจะมานับให้ดู1 อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 แต่ว่าใน 14 ก็คือพร้อมที่จะแตกกอออกอีกแล้วนะคะ โอ้ งามจริงๆค่ะ กอใหญ่มาก เพราะว่าน้องได้รับปุ๋ยขี้ไก่นะคะ ขี้ไก่นี่สุดยอดเลยนะคะ ใส่นิดเดียวงามอลังการมากเลยนะคะ ก็กะว่าจะตัดใบไปให้ที่วัดทำผักดองซะหน่อยนะคะ เพราะว่าเยอะเกิน เหมือนเราปล่อยไว้มันก็จะเป็นใบเหลืองขอบๆเรื่อยๆเนาะ แต่ถ้าเราตัดแล้วเขาก็แทงต้นขึ้นมาใหม่นะคะ ไม่นานเลยก็ต้นใหญ่ต้นสวยเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือผักเสี้ยนเก็บไม่ทันอีกแล้วค่ะ <laughs> จะอะไรขนาดนี้เนาะ สวนแม่หมู ค่ะ ก็มีหลายๆอย่างเนาะ มีมะเขือเทศ มีขึ้นฉ่ายนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมทุกๆกำลังใจมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ